คนด้วยนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำสไลม์สีม่วงให้เพื่อนนะคะ เพราะว่าตอนนั้นอะคือเราทำผิดไงเว้ยอะทีนี้เราไม่รู้ว่าเพื่อนขออะไร รู้แต่ว่าเพื่อนขอสีม่วงอะเพื่อนเราเลขที่ 43 ใช่ไหมซึ่งเราเลขที่ 12 แต่เราจะเอามาบวกกันแล้วก็จะเอาเลขที่ 13 มานับให้มันถึง 13 มันจะได้นะไปดูกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เออ เจอไปเจอไปเจอไป แล้วก็คนคนคนสีม่วงนะคะใช่ค่ะสีม่วงไม่สวยอะสีม่วง สีม่วงเราจะให้เป็นสีม่วงอ่อนๆนิดนึงแล้วกันนะคะ หนึ่งสองสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า 10 11 2 3 4 5 6 7 8 9 20 21 22 3 4 5 6 7เอาไม่ดีกว่า 10 10 20 30 40 10 20 30 10 20 30 40 โอเคได้ดอกไม้นะคะ A B C สีฟ้าเสร็จแล้วไปลองเล่นกันค่ะ ทุกคนมาแล้วเดี๋ยวลองเล่นสิเนื้อดีมากเลยเราชอบสลามใสนะแต่ว่าส่วนมากเราจะชอบสลามข้นมากกว่า เสียงดีอะเสียงดีมาก อุ้ย สามสองหนึ่งดีอะก็ดีเลยทุกคนเฮ้ยเสียงดีอะ เออแปลว่าก็แค่นี้นี่นะคะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะโอ้ยเครื่องค้างขออนุญาตออกก่อนนะคะโอเคได้ละก็บ๊ายบายนะคะทุกคนเดี๋ยวก็จะมาเล่นใหม่นะ